กล้วย1หวีกินได้เป็นเดือน สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เว้าเรื่องกล้วยให้มันเป็นเรื่องกล้วยกล้วย นี่ใกล้สิแก่เต็มที่แล้วนะพี่น้องนะ กล้วย ถ้ามันสุกมานี่ กินบ่เบิดกินบ่ทันแน่แน่แบบนี้เลย เพราะว่าเฮากินบ่เบิดแล้วเฮามีวิธีถนอมแบบเกือบเดือนพุ้นน่ะจังซี่นะครับ ด้วยภูมิปัญญาง่ายๆ นี่คนมักกล้วยเด้อ <laughs> ถ้ามันสุกพร้อมกันจังซี่เยอะๆนะพี่น้องมันสิเน่าก่อนที่เฮาสิกินเบิดนั่นนะเฮาสามารถเก็บได้เกือบเดือนนะพี่น้อง ด้วยคงความรสชาติคงความหวานกรอบของกล้วยอยู่คงที่เลยบ่มีเปลี่ยนนะครับ ยิ่งคนมีลูกอ่อนนะพี่น้อง แบบบ้านเฮาตั้งแต่เก่าเพิ่นสิเอากล้วยเลี้ยงกับกล้วยผสมกับข้าวบดผสมกันน่ะนะปัดที่นี่มันเน่าก่อนกินบ่ทันก็ต้องเอาทิ่มเสียดายสันดอกว่า <laughs> ถนอมจังใดทำจังใดอีสานบ่เจ้าบอก แค่เฮาต้มน้ำให้เดือดนะพี่น้อง น้ำเดือดนะครับ แล้วเฮาก็เอากล้วยสุกที่เฮาเตรียมไว้ย้อนลงไปนะครับย้อนลงไปเลยนะครับ ย้อนลงไป แค่ไว้ยังซี่นะครับแช่ไว้เลยประมาณจาก3นาทีพอนะครับ3นาทีนะครับทำให้ดูอีกครั้ง <laughs> โปรดฟังอีกครั้งนะครับเขาก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็พลิกๆให้มันท่วมให้มันทั่วเท่านั้นเองนะครับ จากเหลืองๆก็สีออกดำเห็นว่าเป็นกล้วยต้มเครื่องนึงเป็นกล้วยสุกเครื่องนึงนะ <laughs> สวยงามนะครับนี่นะครบ3นาทีเขาก็เอาขึ้นธรรมดานะครับ3นาทีนะครับ เราก็เอาออกเลย แล้วก็ออกมาเป็นจังซี่เลยนะพี่น้องบ่แม่นกล้วยดำบ่แม่นกล้วยเน่านะพี่น้องนะอันนี้กินได้เกือบเดือนนะครับเนื้อข้างในนี่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะพี่น้องเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ <laughs> หวีเดียวกินได้เป็นเดือนพุล่ะ <laughs> แค่เขารู้จักวิธีง่ายๆตามภูมิปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งแต่เก่าเพิ่นพาทำวิธีนี้บ่มีเน่าบ่มีเสียรสชาติคงที่เต็มร้อยนะพี่น้อง <laughs> บ่เชื่อลองเบิง <laughs> เนาะวิธีเก็บรักษาหลังจากที่เขาต้มแล้วนะพี่น้องก็เอามาแขวนไว้หม่องอากาศถ่ายเทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้สบายเป็นเดือนจนเบิดพุ่นแหละนะจนเจ้ากินเบิดพุ่นละ <laughs> พี่กับน้องเขาสิป้อนกัน <laughs> เอา อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อยค่ะ พี่บีบีอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เราเบสอ่ะ อร่อยไหม
ไม่อร่อย
มึงไม่ได้กินนะดิ <laughs> ภูมิปัญญาง่ายๆทุกคนทำได้บ่เสียหาย สวัสดีครับ